สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องครับวันนี้เป็นวันศุกร์ 16 พฤษภาคม 2025 วันศุกร์ในสัปดาห์ที่ 4 เทศกาลปัสกาเป็นบทอ่านจากสมณสารถึงชาวโครินธ์โดยนักบุญเคลเมนต์ที่ 1 พระสันตะปาปาหัวข้อบอกการทนุบำรุงความเป็นหนึ่งเดียวกันพี่น้องที่รักเราจงสู้รบด้วยสุดความสามารถภายใต้การบังคับบัญชาไม่รู้จักพลาดพลั้งของพระองค์จงคิดถึงทหารที่รับใช้ภายใต้การบังคับบัญชาของเจ้านายพวกเขามีระเบียบวินัยดีเพียงใดพวกเขาปฏิบัติตามคำสั่งด้วยฉับพลันและนอบน้อมเชื่อฟังดีเพียงใดไม่ใช่ทุกคนสามารถเป็นผู้ว่าราชการเป็นผู้พิพากษาเป็นนายร้อยนายพันแต่ทุกคนในสายงานของตนปฏิบัติตามพระดำรัสของจักรพรรดิและทำตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดีผู้ใหญ่ไม่สามารถอยู่ได้ถ้าปราศจากผู้น้อยและผู้น้อยก็อยู่ไม่ได้ถ้าปราศจากผู้ใหญ่ส่วนต่างๆต้องสมัครสมานทำงานร่วมกันอย่างพร้อมเพรียงเสมอร่วมส่วนรวมจึงจะก้าวหน้ายกตัวอย่างร่างกายของเรานี้เองศีรษะหมดความสามารถเมื่อปราศจากเท้า เท้าก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยถ้าไม่มีศีรษะอวัยวะของเราแม้สำคัญน้อยที่สุด ก็มีประโยชน์และจำเป็นสำหรับทั้งร่างกายทุกส่วนต้องทำงานร่วมกันนอบน้อมเชื่อฟังด้วยใจสมัครสมานเป็นความสุขและความเจริญเติบโตฉะนั้นขอให้เราทุกคนทนุบำรุงความเป็นหนึ่งเดียวในร่างกายของพระคริสต์เจ้า ซึ่งเราทุกคนเป็นอวัยวะและขอให้เราทุกคน ให้การยกย่องแก่พี่น้องที่มีพรสวรรค์พิเศษขอให้คนแข็งแรงเอาใจใส่คนอ่อนแอและคนอ่อนแอนับถือคนแข็งแรงขอให้คนมั่งมีช่วยเหลือคนยากจนคนยากจนก็ขอบคุณพระเป็นเจ้าที่ทรงบันดาลให้มีคนคอยจุนเจือเวลาขัดสนส่วนคนฉลาดก็อย่าแสดงความรอบรู้ของตนด้วยการพูดเท่านั้นแต่จงแสดงความรอบรู้ด้วยกิจการดีคนสุภาพก็อย่าประกาศแต่ความสุภาพของตัวจงปล่อยให้เป็นหน้าที่คนอื่นคนที่สามารถรักษาความบริสุทธิ์ก็อย่าอวดตัว ให้ตระหนักว่าตนสามารถควบคุมตัณหาได้นี้ก็เป็นเพราะพระคุณที่ได้รับมา พี่น้องที่รัก จงคิดดูแต่แรกเริ่มว่าเรามีตัวตนมาได้อย่างไรแต่แรกเรามีความเป็นอยู่มาจากใครจงคิดถึงคูหาอันมืดทึบซึ่งพระผู้สร้างได้ทรงนำเราออกมาสู่โลกพระองค์ได้ทรงเตรียมพระคุณนานาประการสำหรับเรา ก่อนเราเกิดมาเราเป็นหนี้พระองค์ด้วยพระคุณเหล่านี้และเราต้องขอบคุณสำหรับทุกสิ่งขอพระสิริรุ่งโรจน์จงมีแด่พระองค์ตลอดกาลอาเมนครับพี่น้องชัดเจนนะครับสำหรับในวันนี้สำนักสารถึงชาวโครินธ์ที่นักบุญเคลเมนต์พระสันตะปาปาก็เขียน เน้นความเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วก็ยกตัวอย่างชัดเจนเรื่องอวัยวะต่างๆของร่างกายนะศีรษะเท้ามือแขนขาต้องอาศัยกันและกัน ต้องทำหน้าที่ต่างๆกันพูดไปถึงว่าผู้ใหญ่หมายถึงผู้ปกครองมันจะเป็นทาง ธรรมชาติก็เป็นบิดามารดาปู่ย่าตายายอะไรก็อยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีลูกหลานลูกหลานก็อยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีผู้ใหญ่ต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันเนี่ยเพราะฉะนั้นความเป็นหนึ่งเดียวกันและกันเนี่ย จึงไม่จำเป็นต้องเหมือนกันทุกคนมีหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายและก็หน้าที่เฉพาะที่ตนเองต้องมีอยู่นะ มีหน้าที่เป็นครูก็หน้าที่ดูแลอบรมสั่งสอนนักเรียนหน้าที่เป็นนักบวชเป็นพระสงฆ์ก็หน้าที่ของการสอนหน้าที่ของการถวายบูชาหน้าที่ของการปลดศีลศักดิ์สิทธิ์เป็นบิดามารดาหน้าที่ของการทำมาหาเลี้ยงชีพดูแลครอบครัวเหล่านี้เป็นสิ่งที่บอกว่าต้องเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วก็ด้วยเหตุนี้เองพระศาสนจักรจึง เรียกร้องทุกยุคทุกสมัยให้เป็นหนึ่งเดียวกันศักดิ์สิทธิ์สากลสืบเนื่องจากพระสาวกและเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับเป็นหนึ่งเดียวกันด้วยความแตกต่างเนี่ยนะครับในความแตกต่างแต่ว่าในความแตกต่างนั้นไม่ใช่แตกแยกแต่ว่าเป็นหนึ่งเดียวกันให้ได้ นี่คือสิ่งที่พระเป็นเจ้าสิ่งที่พระเยซูเจ้าก็ทรงสอนและก็ทรงขอให้บรรดาศิษย์ของพระองค์ก็ทำอย่างนั้น นิสัยต่างกันแน่นอนบรรดาข้าสาวก12องค์ก็ต่างกัน เราที่อยู่ในโลกนี้ในครอบครัวครอบครัวหนึ่งมี3คน5คนก็ต่างกันพี่น้องคู่แฝดยังนิสัยต่างกันเลยนะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือต้องเป็นหนึ่งเดียวให้ได้และความเป็นหนึ่งเดียวกันนั้นจะเป็นได้ในทัศนะของเราของพระศาสนาจักรก็คือเราต้องมีองค์พระเยซูเจ้าเป็นศูนย์กลาง ทุกคนต้องเกาะติดยึดอยู่กับพระเยซูเจ้าและความเป็นหนึ่งเดียวเนี่ยจะเกิดขึ้น และเมื่อเกิดขึ้นแล้วมันก็จะไม่มีการขัดแย้งไม่มีการแตกแยกเพราะว่า ยึด หลักยึดเหนี่ยวยึดบุคคลยึดคำสอน ผู้เดียวนั่นก็คือของพระบิดาเจ้าหรือองค์พระเยซูเจ้านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือ สิ่งที่พระศาสนจักรสั่งสอนสิ่งที่พระเป็นเจ้าที่พระเยซูเจ้าก็สอนและบรรดานักบุญต่างๆก็เจริญชีวิตแล้วก็เป็นแบบอย่างให้กับเราแล้วในการเป็นหนึ่งเดียวกันในบทบาทหน้าที่ที่แตกต่างกันต่างๆก็ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับต่างเติมเต็มให้กันและกันภาษา เราก็เป็นอย่างนั้นคือเติมเต็มให้กันและกันเพื่อพระศาสนจักรเพื่อร่างกายทิพย์ของพระเจ้าเพื่อองค์พระเยซูเจ้าจะได้รับเกียรติมงคลตั้งแต่ในโลกนี้นะครับ ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ